สวัสดีครับ ก็ มีหลายๆคนนะครับ แล้วก็ถามกันมานะครับว่า วิธีการสร้างอาชีพนักฆ่าหรือ magic เนี่ยสร้างยังไง คือจะบอกว่าไม่ใช่ว่าคุณสร้าง3ตัวละคร3ตัวแล้วถึงจะสร้าง magic ได้นะ ไม่ใช่นะครับ เห็นมีถามในเพจ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ วิธีการจะสร้างอาชีพนี้ได้เนี่ย ต้องมีตัวละครคลาส3เลเวล100หรือคลาส4ไปเลยนะครับ คือถ้าเกิดคุณจะเอาชัวร์ๆเนี่ย ผมว่าคุณควรจะมีตัวละครคลาส4นะครับ เพื่อที่จะสร้างอาชีพนี้ได้คลาส4เพียงแค่ตัวเดียว คุณก็สามารถที่จะ สร้างอาชีพ magic ได้แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะแจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ ช่วงเนี้ยว่า ทั้งเรื่องการ ใช้เพชรการซื้อขายของอะไรพวกนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาตรวจสอบวิธีการ จ่ายเพชรเช็คเพชรกันยังไง เพราะว่า ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยโดนแบน โดยการบอกว่า คุณซื้อขายเพชรกับอีกตัวละครหนึ่ง ซึ่งเขาก็เอ่ยชื่อทั้งสองตัวละครนะ แต่ตัวละครหนึ่งเนี่ย เราอาจจะรู้ว่าเฮ้ย มึงอยู่เซิร์ฟนี้กูรู้จัก แต่อีกคนหนึ่งเนี่ย ใครวะ มาจากไหนก็ไม่รู้ แต่เขาบอกว่าเป็นคนที่ขายให้หรืออะไรก็ตาม ซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็คือเห็นว่าโดนแบนไปหลายคนนะ ขอบัฟกัน ก็ ผมว่าควรระวังนะครับ มันเป็นอะไรที่ คือบางคนเนี่ย V8 V9 นะครับ โดนแบน ก็ยังงงๆว่าเฮ้ย ทำไมเขาถึงเขาเช็คกันดีหรือยังถึงแบนกันขนาดนี้นะครับ เพราะว่าการตรวจสอบจริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะ ทำให้แบบเราลังเลที่จะเติมอ่ะ นี่ผมยังไม่ได้ออกจากเกมเลยนะ ตั้งแต่ทำคลิปก่อนหน้านี้ ยังไงก็ ขอสนุกกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ระวังกันหน่อย นะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ